สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ เน้นสีเฉพาะจุดในภาพนะครับ โดยใช้ Photoshop นะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับผมก็มีภาพมาคือเป็นภาพส้มนะครับ เราจะเน้น สีของส้มเป็นบางจุดนะครับซึ่งสีอื่นจะเป็นสีเทาๆหมดเลยนะครับก่อนอื่นนะครับ เริ่มที่ ที่ layer นะครับ ลาก layer แรกลงไปที่ แผ่น New Layer นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้ layer ใหม่ขึ้นมานะครับ layer นี้เราเราจะไม่ยุ่งเลยนะครับแล้วก็ไปที่ layer ที่อยู่ บนสุดนะครับ ให้ไปกดจากนั้นนะครับให้ไปกดที่ Image นะครับ เลือกที่ Adjustment นะครับแล้วก็ ไปที่ Desaturate นะครับ กดเข้าไป จะเห็นว่าภาพเป็นสีเทาหมดเลยนะครับแต่ layer ล่างจะไม่เป็นนะฮะ จากนั้นนะครับ ให้กดที่ Layer Mask นะครับซึ่งเป็นรูปตรงนี้นะครับ ให้กดลงไปนะครับจะเห็นว่าตรงนี้ มี แผ่นสีขาวโผล่มาซ้อนกันที่ layer บนนะครับ ก็จะเป็นเหมือนให้เราตกแต่งสีได้นะครับ จากนั้นวิธีนะครับให้เราเลือกไปที่บัตรนะครับแล้วใช้สีดำ นะครับเพื่อเป็นการ ทำให้เห็นสีนะครับ จากนั้นก็เลือกขนาดบัตรที่เราต้องการเลยนะครับ อย่างเช่นว่าผมอยากทำไอ้ ส้มตรงนี้ให้เป็นสีนะครับ แล้วก็ เข้าไประบายตรงนี้นะครับต้องใช้สีดำเท่านั้นนะฮะ จะเห็น นี่ครับ จะเห็นว่า สีส้มเริ่มออกสีออกนะครับเฉพาะจุดที่เราระบายนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับแค่นี้เราก็สามารถเน้น สี เฉพาะจุดได้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองกับภาพที่มีความละเอียดสูงบ้างนะครับ อย่างเช่นภาพนี้นะครับ เราจะเน้นที่ตัวของคนนะครับส่วน ตรงสีบรรยากาศนะครับเราจะทำให้เป็นสีดำหมด ขั้นแรกนะครับก็ทำเหมือนที่สอนไปเมื่อกี้นะครับ ลากไปใส่ layer ครับ new layer จะได้อีกภาพหนึ่งขึ้นมานะครับ จากนั้นเลือก layer ที่อยู่บนสุดนะครับ ไปที่กดที่ image ครับเลือก adjustment แล้วก็มาเลือกที่ desaturate อีกรอบนะครับ จากนั้นก็ใช้วิธีเดิมนะครับ คือระบาย ระบายไอ้กด layer ก่อนนะครับ มันจะระบายไม่ได้นะฮะ กด layer จากนั้นก็ใช้ brush นะครับ เลือกขนาดแล้วก็ ระบายสีต้องใช้สีดำนะครับ ในส่วนของรายละเอียดที่เล็กนะครับ เราก็ใช้วิธีการเปลี่ยนหัวบัตรนะครับ ให้เป็นแบบ กระจายนะครับ เพื่อจะได้เก็บรายละเอียดให้ดู smooth ขึ้นนะครับ ครับ เท่านี้ก็เราก็จะได้ภาพที่เน้นสีเฉพาะจุดใน นี่นะครับ แบบนี้แล้วครับ แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือ ไม่ได้ใช้บัตรนะครับ แต่จะเป็นการเลือกจุดโดยใช้ Quick Selection Tool นะครับ ก่อนอื่นครับ เราก็ต้องมาเลือกครับว่าจะเอาส่วนไหนนะครับที่จะเป็นสีนะครับ ก็ อย่างเช่น ส่วนนี้นะครับเหมือนเดิมฮะ ก็ ให้ไปที่ layer ล่างครับ เพราะสีจะชัดเจนนะครับ แล้วจากนั้นใช้ เครื่องมือ Quick Select Tool นะครับ ขอแนะนำสำหรับภาพต้องมีความคมชัดนะครับ ถึงจะ ใช้งานได้ดีนะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าเส้นที่เราเลือกนะครับก็จะได้ประมาณนี้ส่วนบางส่วนนะครับก็ไม่สามารถเลือกได้นะครับเพราะว่าสีนะครับมีความต่างกันน้อยเกินไปนะครับจึงทำให้การเลือกนะครับไม่สามารถเลือกได้หากเราเลือกนะครับก็จะ กลมกลืนสีไปอย่างนี้นะครับ ก็เราก็จะได้พื้นที่ที่เราไม่ต้องการมาด้วยครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้นะครับก็คือ ใช้เครื่องมือ อย่างเช่น Lasso Tool ไอ้ Lasso Tool หรือ Polygonal Lasso Tool อีกอันหนึ่งครับก็เก็บเฉพาะส่วนนะครับ ก็กดที่ชิปนะครับแล้วก็ค่อยกดคลิกลากเลือกส่วนทีละส่วนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ฮะ ท่านี้ครับเราก็จะได้จุด ที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้นะฮะ หลังจากนั้นครับก็จะมีส่วนยิบย่อยอย่างเช่นเส้นผมนะฮะ นี่ครับอาจจะมีสีเขียวติดบ้างหรือจะเป็นผมหลุดออกไปนะครับก็ ไม่สามารถเก็บได้วิธีนะครับคือคลิกขวานะครับ เลือก Refine Edge นะครับ ก็จะโผล่มาแบบนี้ ทีนี้นะครับเราก็ใช้เครื่องมือที่เรามีนะครับตรงนี้คือตัวปรับขนาดของเครื่องมือเรานะครับ ลากไปตามจุดที่เรา ไม่สามารถเก็บได้เองนะครับก็ประมาณนี้ฮะ ได้ง่ายว่าการไดคัตนะครับ นี่ครับจะเห็นว่า เส้นผมนะครับจะ ไม่มีสีเขียวโผล่มาแล้วฮะ เราก็ จะได้ นี่ไป แล้วเราก็ไปเก็บรายละเอียดส่วนอื่นด้วยนะครับ อ่ะเมื่อเราเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะมาทำการ ทำให้เกิด การเน้นสีเฉพาะจุดนะครับ ก็คือ เริ่มเปิดที่ layer หลักที่เราเปลี่ยนสีเป็นสีดำไปแล้วนะครับ ก็จากนั้นนะฮะใช้เครื่องมือยางลบนะฮะ เป็น eraser tool นะครับ เป็นยางลบธรรมดานะครับ จากนั้นนะ ก็ ลบไปในส่วนที่เราเลือกไว้นะครับ อย่างนี้ครับ เสร็จแล้วครับ ก็จะได้ สีที่เน้นเฉพาะจุดแบบนี้แล้วนะครับ ก็ วันดีครับ ได้แล้วครับ สำหรับ ความรู้ในครั้งนี้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ